สวัสดีครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผม ก็มาเล่นโนวาเรียครับผมตัวละครใหม่นะก็มีคน request เข้ามาอยากให้เล่นนะครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้จับ <laughs> ไหนๆก็ซื้อมาแล้วเราก็จัดสิครับ มา เล่นมาได้ลองได้แบบทดลองมาเล่นหลายตาก็รู้สึกว่า โอเคนะครับ skill หนึ่งนะครับผมก็เป็น skill ที่เอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะฮะ ส่วน skill 2นี่ผมรู้สึกว่าเอาไว้เป็น sniper เราเอาไว้เล็ง แล้วก็สามารถทะลุกำแพงได้นี่แบบโคตรดีนะ skill 3นี่ buff เพื่อนอย่างดีเลยครับผม
My home
<laughs> เหมือนมันจะ buff แบบเพื่อนที่อยู่ในวงหรือเปล่า
is long gone with those stars.
เพิ่มระยะการโจมตีหรือเปล่าแล้วก็ เปิด vision ตัวที่อยู่ในระยะทาง
Come to me.
นี่ครับผม skill 2มาต้อง sniper กันหน่อยแล้ว
The paths of life are not in the stars, but beneath our feet.
ยิง ไปไม่โดน <laughs> โอ้ skill 1แรงอยู่นะเข้าลึกเข้าลึก เข้าลึกเข้าลึกมาครับนี่ออกไปนอกเลยยิงเข้ามาเอ้ยนิดเดียว
Blood.
<coughs> รู้สึกเหมือนกับว่าระยะมันน้อยหรือเปล่า ระยะมันไกลดีนะแต่ว่ามันจะ มันกว้างเท่า Flame Shot หรือเปล่าเพลิงวอดนะครับเพลิงวอดหรือ Flame Shot นั่นแหละ คือถ้ามันกว้างขนาดนั้นก็คือโดน
Come to me.
โป้งอุ้ยไม่โดน
Behold the stars.
ต้องยอมรับเลยคนที่มาเล่นตัวละครตัวนี้นะต้องแบบแม่นจริงๆนะครับผมเล่นบ่อยๆนะ ผมไม่บ่อยอะ <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องเล็งเท่าไหร่ เนี่ยใครที่เล่นเบทิกนี่โอเคเลย นี่คือเบทิก Mage มาแล้วครับผม skill หนึ่งก็แรงเหมือนกัน โอเคต่อไปผมจะเอาเป็นเจาะเกาะเวทโอเค เป็น stack เจาะเกาะเวท ยิงเพื่อเช็คก่อนครับ ไม่โดนเหรอ เฮ้ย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 ชู มาเล่นเพื่อนเราวะ skill 2มาแล้ว ซูปิ้งไม่ได้ <laughs> โอ้โหกำลังจะซูม ดึงคลิปอลูกัดเลย แล้วเพื่อนเขาไปเวทป่าแล้วเราไปเวทด้วยดิ เดี๋ยวดูตรงนี้ให้ จูหลงอ่ะ เอาแล้วมันเตะหนีโอ้โห ซิงเกลเลยอ่ะซิงเกลสุดๆตายไหมนะโอ้เกือบตาย พี่ไปเตะหนี skill ผมทำไมครับพี่โอ้โห ครับมาแล้วงับยิงไม่โดน <laughs> ยิงยากเนาะ มันก็ไม่ยากหรอกผมเป็นคนยิงไม่เก่งนะตัวนี้ ต้องได้เล่นบ่อยๆนะวันนี้เพิ่งเล่นได้แค่กี่ตาเอง2 ตา 3 ตาครับผม แล้วก็มาทำคลิปเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห ดูเคลียร์คลิปเคลียร์เลนได้ดีมาก เจออันดัตด้วยฮะ เซ็งนะ โย่นึกว่าจะโดนไม่โดนฮะนิดเดียวก็ไม่ให้เหรอเอาโอ้โหฟิกใส่อ่ะ ฟิกใส่เมื่อกี้อ่ะเสียดายไหม เพื่อนบอกว่ามาตีเหรอเต่านะไม่คิดจะตีกันบ้างเหรอเต่า รอมาแล้วรอนานแล้วฟังโก้บอกนี่จนมันมาแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามมาแล้วเนี่ย ยิงไม่โดนด้วยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ดึงมา ทีมเรามีตัวดึงไว้ <laughs> แตกครับผม ชูกับชูเจอกันอ่ะ ยิงเข้าไปโอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมไม่โดน <laughs> โอ้โห เล็งไม่แม่นฮะ ต้องฝึกเล็งเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยขอเช็คหน่อยตรงนู้นน่ะ บางทีเล็งไปรู้สึกเหมือนมันจะโดนแต่มันแบบ มันเหลื่อมกันนิดนึง มาเลยชู ไม่โดน <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหอาลูกาดสวยแล้วโอ้ยไม่ทันแล้วเพื่อนเอ้ย skill เพิ่งมา มีแต่ skill เล็งอะทำได้แต่หนีอย่างเดียว เอาไงดีฟังโก้ใจเย็นฟังโก้ใจเย็น โอ้โหเอาขอเคลียร์ก่อนนะจะได้เงินเร็วๆดึงโดนซะด้วยโป้ง นี่แหละครับของจริง <laughs> ในรอบหลายสิบปีที่ยิงโดนสักครั้งหนึ่ง มีตัวบิ๊กบัฟวะโดนไปโดนมาอยู่ได้ รู้ไหมว่ามันเซ็งขนาดไหนอะยิงไม่โดนเนี่ย ยิงไปป่านู้นอะโดนไหม ไม่มีคนอยู่อะ ก็อยากตีนะดูดิมันตีเข้าแบบโคตรลึกเลยแบบเลือดอะ อารูมาเร็ว โอ้โห อย่าต้องรอนานดิอารู เดี๋ยวส่อง map ดีกว่าอ่ะส่อง map เช็คดู ไม่มีว่ะชูมาเรียน โอเค ชูเขายังห้าวเลย คือแบบเล่นไม่ได้ห้าวหรอกเล่นในป้อมนะผมเล่นในป้อมใช้ step การเล่นในป้อม ดูดิว่าใครจะ แหลมมากกว่ากันประมาณนี้ถ้าเกิดแหลมก็โดนเตะเข้าป้อมอะไรเงี้ย จูไม่โดนอีกแล้ว โดน ulti ฟังโก้ล็อกกันนะ ล็อกมันเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบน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  โอ้ยออมมานี้ยิง ไม่โดนอีกแล้ว เอาเปิด map เปิด map ดี เอาไงครับผมเอาไงครับ มาครับผมแวบ โยนเอา skill หนึ่งไปก่อน skill หนึ่งตามด้วย skill สองโอ้โหเจ็บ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 น้องนั่นแหละ ได้ assist ไปครับผม จบป้อมนี้ได้ไหมเพื่อนขอละ <laughs> อยากตีป้อมนี้แตกอะ จะได้เงินสักหน่อยอะต้อง100 กว่าเลยนะ คงไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้ครับผมอันตรายอยู่คนเดียวนานมันเล็งแล้ว มาด้วยโอ้โหดูดิดูดิชูมา
Hello, motherfucker.
เขาป้อมเอาจริงดิเอาจริงดิโอ้โห หวานเจี๊ยบ นั่นแหละครับผม เขาป้อมน่ะดูมันเอาแบบในป้อมเลยอ่ะมันกล่าวว่าเอ้ยกูทุบโนวาเรียสบายอย่างงี้บอก มันก็ใช่อยู่ทุบสบายอะนะ
Killing spree. Good game.
ตอนนี้ก็ได้คาถาไฟนะครับเผาสนุกแน่นอน เพิ่มโอกาสที่จะได้ฆ่ามากขึ้น มีใครไหมเอ่ยไม่มีเลยอุ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไงเห็นแล้วเห็นแล้วไปแย่ง stack creep มัน ซองหน่อย ก็อยู่นั่นแหละก็อยู่นั่นแหละมันคิดว่าเราจะเดินไปอยู่แล้ว ตาม step ของตัวที่จะล้วงนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับแบบโง่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม มันไม่เชิงโง่หรอกเอาจริงแต่คือ เมื่อเราจะไปล้วงใช่ไหมเราเห็นตำแหน่ง vision มันปุ๊บ มันรู้ว่าเรามาแค่เราใช่ไหมมันแบบไม่ได้มีใครมาเพิ่มอะไรเงี้ย ดักครับ ดักที่เดิมนั่นแหละเดี๋ยวมันก็โผล่เต่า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 ปื้มลัดเต่าเฮีย เองลัดเต่าลัดแรงมากเลยแต่ลัดศัตรูไม่ได้เลย <laughs> เอามาอันนัดอันนัด อันนัดว่ะ อันนัดว่ะ เอา เลื่อม ได้ค่าอยู่ได้ค่าอยู่ไม่เป็นไร เปิดไปทางนู้นไม่มี ฝั่งนู้นไม่มีก็รู้สึกโล่งใจ เอาเฮ้ยคลินเฮ้ยคลินจะแตกแล้วคลินแตก yes คลินแตกไปสิครับ อย่าปล่อยมันเกิดคลินมันโคตรแรงเลยจริง ขนาดคนเล่นไม่เป็นน่ะไปเล่นก็ยังถือว่าแรงนะสำหรับไอตัว skill ของมันนะ แต่ข้อดีของคนเล่นไม่เป็นก็คือโดนเก็บง่าย ชอบแหลมอะไรเงี้ยแหลมออกมาข้างนอกโดนแน่นอน เอาเว้ย เล่นมาหน้าป้อมตรงนี้แหละ <laughs> มันเริ่มเกิดหมดแล้วเอาละ อย่าหาเล่นดีนะฮานาบิโดนไปโอ้โหครึ่งหลอด ถอยฮานาบิถอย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  ถอยสิโว้ย แตกกันยับเยินโอ้โหตายแล้ว
Back to the embrace of the night sky.
ยังเหนื่อยเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เอาไงดีวะ
Come to me.
ครับชมีเปิด vision ว้าวเต็มเลย
Stellar confinement.
แต่ว่ามันไปโผล่ตรงฟังโก้นะ
I have my destiny on my fingertips.
<laughs> โอ้โคตรแม่นฟังโก้วิ่งไม่ได้ ใช้ Flame Shot จริง
Come to me.
skill 2รู้สึกมี Flame Shot 2ครั้ง
Shine for me.
ใช่ skill 2มันรู้สึกเหมือน Flame Shot เลย <laughs> 2ครั้ง <laughs> ผมจะเรียก Flame Shot นะครับ จริงๆก็คือเพิงวอดนั่นแหละ
Come to me.
แต่ ไปเรียกชื่อภาษาอังกฤษดีกว่า
Shine for me.
<laughs> อ๋อเข้าไปแล้ว1ข้อ อยากรัดได้จังเลย <laughs>
Come to me. Celestial
เอาเปิด vision ไปครับติดพลง slow กันไปดิ เคลียร์เลน
Come to me.
เคลียร์เลนครับเคลียร์เลนป้อมมันแตกแล้วป้อมแตกแล้ว เหลือไว้ทำไมปิ่มดิปิ้งแบบติ่งๆอ่ะเหลือไว้ทำไม เออ
Come to me.
เอาดิเอาดิซูมไม่มีคนอยู่ ยิงไปดิ โอ้มันดึงไว้นี่ ไปแล้วโว้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ว้าว โอ้โห
Come to me.
<laughs>
Celestial revelation.
ไปคอที่แบบนะ วิ่งกันแบบไม่ดูเลย
Rain of stars.
อ่ะเดี๋ยวเราลุยต่อครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเคลียร์เรียนเสร็จแล้ว รู้สึกมันเริ่มหลงเหลงโล่งๆมันต้องดักแน่ๆครับ รู้อยู่ว่าดัก น่าอยู่ทางหลอดนี่แหละยังไงมันก็ต้องเล่นหลอด เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ย เอาไงดีวะ มาแล้วเพื่อนโอ้โหโดนเล่นสอง เอาอีกแล้วกูอีกแล้วมามามา ไม่มาว่ะ ตั้งใจกวนน่ะ มันตั้งใจกวนเฉย
Behold the stars.
อยู่ในป้อมแล้วมันโล่งใจน้อง
Stellar confinement.
นี่ slow ได้ slow มี slow ไหมวะ ว่าแต่ไม่มีว่ะ มันต้องมีคาถาน้ำแข็งก่อน
Rain of stars.
skill ฟาร์มอย่างเดียวเลย
Come to me.
มาแล้วมาแล้วโอ้เย่ยิงไปโป้ง ไม่โดนเฉยว่ะ รู้มากอ่ะ เออรู้มากอ่ะพวกมึงอ่ะรู้มากเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้หลอดเลย ทำยังไงล่ะไม่มีตัว damage
Rain of
โอ้ฟังโก้โคตรสวย ขอบคุณครับโอ้โห จะแตกแล้ว เฮ้ยดักได้ ไปไหนแล้วเฮ้ยมันเอาบับบู วิ่งมาบับบูต่อ คนทุกคนจัดการ นี้แตกสิครับผม ยิงไปไม่โดนว่ะ อะไรวะ เฮ้ย อยู่นู่นอยู่นู่นเออนั่นแหละแต่ว่ามันเข้าไปแล้ว ถ้าได้อีกตัวหนึ่งนี่แบบทีมไว้เลยนะอู้ โคตรลึก ถอยก่อน
Rain of shine for me.
อู้เจ้ากอกมาแล้วดอกนี้น่าจะเข้าลึกเลย ต่อไปก็คาถาน้ำแข็งครับผมทำสโลครับ มีดูดเลือดนิดหน่อย คาถาตัวนี้อ่ะผมว่าเอาไว้เฮ้ยเอาไว้เอาชีวิตรอดก็จะดีนี่ โดนไหมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เอาอีก นั่นแหละต่อเลยต่อเลยตายต้องตายแล้ว double kill ต้องแบบนี้ดิวะ
Our turret is under attack.
โอ้สุดๆเลยก็มันได้เรื่องนะ late game เนี่ย เพราะมัน cooldown แบบเร็ว <laughs> ถ้า cooldown นานนี่แบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อไหร่จะมาโอ้ย นี่ แต่มันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะถ้าเกิดโดนเล่นก็คือเล่นจริง <laughs> มันโกงอยู่อย่างเดียวคือมันระยะไกลเปิด vision เอาตัวรอดได้เพราะทะลุกำแพง check map โป้ง ลึกเลยครับแตกด้วยครับ เอาเรื่อง เฮ้ยป้อมมันจะแตกอยู่แล้วนะเมื่อไหร่จะแตกวะป้อมเห็นในน่ารักจังเลยอ่ะมันมาอีกแล้วเฮ้ยฮันบีฮันบีโอ้โหเกือบ รัวๆไปเลยครับรัวๆไปเลยครับแตกหมดแล้วครับชูมาทำไมชู เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เปิด vision เปิดไปงั้นแหละ <laughs> นี่ไม่โดน ไม่โดนอายชิบหายเลยสัตว์ ไม่โดนครับ ครับ skill หนึ่งเคลียร์ไป เหลือกันสองคนเราสองคน ฉันและเธอเธอและฉัน ตายแน่กู <laughs> เอาเรื่องมาครับผม โอ้ เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ อลูกาดเป็นคาวบอย เขาถือดาบแล้วเดินขึ้นดอยมาแล้ว มาหรือยัง ไม่รู้จะเอาอะไรดีวะเปลี่ยนไปเอานี้ดีกว่ามา มาคนดีอยากได้ damage แล้ว ปองอู้ โอ้โห แต่ไม่โดน ดึงไม่โดนอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมี flick ใส่เตะใส่หารู้ไหมว่าเราไม่ตายเว้ยเพื่อนเยอะเว้ย รู้จักเปล่าเพื่อนเยอะ เอา skill ไปครับผม ulti ไปส่อง map นั่นแหละครับผมน่ารำคาญไหม <laughs> น่ารำคาญนะ ส่อง map อยู่เนี่ย ไอ้นี่ก็ส่องเลยนักหนาดักไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
Rain of stars.
ต้องเล่นยุทธการนะถ้าเจอโนวาเรียคือแบบยุทธการไม่ส่อง map แล้ววิ่งใส่เลย เนี่ย โอ้ฉันเห็นคนถือ หมัดใหญ่มาก เขาหมัดใหญ่มากเลย เขาไปไหนแล้วโดนไปด้วย <laughs> ที่อย่างนี้แหละโดน carry ไม่เคยโดนเลย จะยิงโดนไหมเนี่ยมา สูมโป้งหู ชูมาอีกแล้วชูจะเล่นชั้นอีกแล้วเขาเดินหนีไปแล้ว อู้หมัดใหญ่มาก อะไรครับเนี่ย โป้ง 3-4 ตัวนี่ ทำไมเขาเป็นอย่างนี้แต่ฮานาบิรู้สึกว่าจะไปตีหลอดนะ ใช่ไหม เอาอีกแล้วกู อยู่ในดงส้นตีนนี่อีกแล้วโอ้ตายหากันหมดแล้ว ไม่นะ อย่ามาใกล้กูไม่รักมึงโอ้ เยอะเกินว้าว
Has been slain.
ก็บอกว่าไม่รักไม่รักไง ยังตามมาตื้ออีกโอ้ อะไรขนาดนั้น
Shut down. Killing
ไปไป รีบกลับบ้านเราเลื่อนไหม
Stargazers only see the past. What I want, however,
เอาแล้วครับ
is to come to
เอาแล้วฮะเล่นเวทบัฟแล้วฮะเขาส่อง map เหมือนกันครับผมเขาก็มีส่อง map เหมือนกัน ส่องเฉยๆทำอะไรไม่ได้
My home has long gone with those stars.
เดินเป็นกลุ่มแล้วเจออันดัดเดินเป็นกลุ่ม
Come to me.
เนี่ย ส่องหน่อยได้ไหมว้าวว้าวชูอุ้ยอีกแล้วชูมึงเอาอีกแล้วกูไม่ตาย <laughs> โดนเล่นอีกแล้วต้องอยู่กับฟังโก้แล้วเจอชูเนี่ย อันตีล็อกมันเลย ดึงคลิปปลายอีกแล้วเท่นี่ skill หนึ่งไปเลยเผา ยับยับนะฮะยับยับนะฮะตายสี่แล้ว อันดุชเหลือแต่อันดุชเธอคนเดียวเธอคนเดียวที่คนอื่นต้องการ มึงเอาจริงดิมึงเข้าก็เข้านะจบพอดีเลยครับผมเยี่ยม มันเยี่ยมจริงๆต้องแบบนี้สิ
Victory!
สวยสุดด้วยสกอร์หลังๆมานี่แบบยิงแรง ดีอ่ะเป็นไงล่ะ แต่ไม่ได้ MVP เศร้าใจ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรี๊ด กรี๊ด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา